เพื่อนๆเราไปเอาฟางเก่ามาฟางเก่าปีไม่ใช่ปีที่แล้วนะคะฟางเก่าปีก่อนนู้นเลย จะเอามาไว้ทำเห็ดฟางเนาะ เราจะมาไว้ทำเห็ดฟางทำใกล้ๆบ้านเพื่อนๆ ทำแถวนี้แหละ นี่เราก็จะขนใบไม้ขนอะไรมาใส่ตรงนี้ให้เต็มๆแล้วเราก็จะเอาฟางเก่าใส่ไปด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเห็ดฟางถ้าเขาเกิดที่นาเนาะเพื่อนๆไม่ได้ดูก็จะ บานแล้วก็ฟอหมด บางทีก็ ไม่ได้กิน ก็เลยเอามาไว้ใกล้ๆบ้านฟางเก่า น่าจะออกอยู่นะคะ เห็ดฟางลองทำดูเนาะเพื่อนๆ เป็นฟางเก่านะคะปีก่อนนู้นมันยังเหลืออยู่บ้างก็เลย เอามาทำเห็ดฟางดีกว่า เพราะว่าเคยสังเกตเนาะฟางถ้าเกิดว่าเก่าๆเนี่ยเห็ดฟางเขาจะออกเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วเอามาไว้ที่สวนใกล้บ้านนี่แหละค่ะ จากนั้นก็เกลี่ยเกลี่ยนะคะ จะเอามาอีกเยอะๆอยู่เพื่อนๆวันนี้แต่วันนี้ขนมาได้เที่ยวเดียวค่ะ ค่ำก่อนวันนี้ขนใบไม้กองใบไม้ทำปุ๋ยหมักด้วยก็เลยค่ำก่อน เลยได้มาเที่ยวเดียว มี ที่จะต้องขนประมาณ 2-3 เที่ยวนี่แหละเพื่อนๆ ขนใส่รถเข็นมาเนาะ เกลี่ยอย่างนี้เลย ดูอันนี้ เป็นฝุ่นแล้ว ดีแต่อันนี้น่าจะเกิดดีเนาะเห็ดฟาง ร้อนๆอย่างนี้เห็ดชอบเกิดถ้าเรารดน้ำเนาะ ขาดตรงนี้ขาด นี่เป็นฝุ่นอย่างนี้เลยอ่ะ เห็นไหมอ่ะเป็นฝุ่น อย่างนี้นี่แหละ เอามาใส่เอาไว้ดินจะได้อุดมสมบูรณ์ด้วย เห็ดก็จะออกด้วย กลัวเลย เรียงอย่างนี้เลย เดี๋ยวก็ใส่เอาไว้ ได้สักพักหนึ่งเนาะขนมาใส่ให้เต็มๆใส่เอาไว้แล้วเราก็รดน้ำเอาเชื้อเห็ดมาใส่เนาะเพื่อนๆเชื้อเห็ดฟางมาใส่ เขาก็จะมีเชื้อเห็ดฟางอยู่อย่างนี้แหละตลอดปีตลอดชาติเนาะ ยังขนไม่เสร็จเพื่อนๆ ทำอย่างนี้นะคะ เผื่อมีเห็ดกินเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าถ้าออกที่นานไม่ได้ดูก็ ไม่ได้กินค่ะ เห็ดเขาบานเร็วค่ะเห็ดฟางบานเร็ว ยุบเร็ว ได้บ้านนี่แหละจะได้ดูแลได้